เอาละครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาพบกับเรื่อง เดอะ สโตน พระแท้คนเก๊ เมื่อชายหนุ่มผู้มีชีวิตแสนอาภัพ อยู่มาวันหนึ่งคุณพ่อเกิดป่วย ไม่มีเงินรักษา ชายหนุ่มพบว่าเขามีพระสมเด็จในตำนานมูลค่าหนึ่งร้อยล้าน เขาจึงจำเป็นต้องออกขายสมบัติชิ้นเดียวที่เขามี ทำให้เขาเจอกับเรื่องราวมากมาย พระเอกจะขายพระได้หรือไม่ และจุดจบจะเป็นอย่างไร เชิญรับชมได้ที่ moonsaber Spoil ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่องเราหน่อยแล้วกันนะครับ ไปกันเลย จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ชายที่เห็นคือเอก พระเอกของเรื่อง น้องประสบปัญหาชีวิตอย่างหนัก คุณพ่ออยู่ในอาการโคม่า ภาวะสมองบวม แต่ทว่าน้องแกไม่มีเงิน ไม่ว่าจะหายืมใคร หรือหางานที่ไหนก็ไม่มีใครรับ อยู่มาวันหนึ่ง เขาค้นของเก่าคุณพ่อจนได้สังเกตเห็นว่า คุณพ่อมีพระอยู่จำนวนหนึ่ง เอกศึกษาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตจนได้พบไลฟ์สด ที่รับดูพระออนไลน์ของเซ้งพาราไดซ์ เอกส่งข้อมูลไปให้ ปรากฏว่ามีองค์หนึ่งเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ของเฮียรัตในตำนาน ที่ว่าในตำนานเนี่ยคือปลอมเยอะจนเป็นตำนาน เซ้งส่งไลน์ทักให้เอกไปเจอที่ร้านในวันพรุ่งนี้ตอน สิบเอ็ดโมงเช้า เช้าวันใหม่ ณที่พันทิพย์งามวงวาน เซ้งบรรจงส่องทีละองค์ทีละองค์จนมาถึงองค์สมเด็จ พี่แกตีว่าเป็นพระเก๋ เซ้งเหมาทั้งหมดเนี่ยในราคาหนึ่งล้านบาท เอกเกิดสงสัย ถ้าทุกองค์แท้และทำไมสมเด็จถึงปลอมล่ะ เซ้งตีมึน มันเป็นเก๊ฝีมือ เขาจะเอากลับไปสอนในไลฟ์สด ถ้าไม่เชื่อก็ลองไปถามร้านอื่นได้นะ ด้านเอกคนซื่อ เขายกพระเพื่อจะไปถามร้านอื่น เซ้งรีบแทรกทันควัน ถ้าถามร้านอื่นแล้วกลับมาไม่ได้ราคานี้แล้วนะ มันเป็นมารยาทในวงการพระน่ะ จู่ๆเซียนอ้วนก็ปรากฏตัว เซ้งจึงบอกให้เพื่อนอ้วนลองดูให้แทน พี่อ้วนก็ตีเก๊เหมือนกัน เอกเริ่มลังเล พี่เพิ่มเงินให้ผมอีกหน่อยได้ไหม เซ้งเพิ่มให้เป็นล้านสอง ทว่าหมวยเซียนพระเจนแซด สาวคนสวย ลูกสาวของเจ้าพ่อสุนทร เซียนพระผู้มีอิทธิพลที่สุดในวงการนี้ แถมยังเป็นหัวหน้าสมาคมพระเครื่องอีกด้วย หมวยตีตรงข้าม มีสิทธิ์แท้นะองค์เนี้ย เลิกลักกันใหญ่ละครับ เด็กอย่างเธอจะไม่เข้าใจอะไร หมวยยืนยันเสียงแข็ง เธอดูพระเก่าของพ่อมาตั้งแต่เด็ก ราคาอาจจะไปถึงร้อยล้านเลยก็ได้ ถ้าอยากให้ชัวร์ วันอาทิตย์มีงานประกวดพระที่ศูนย์ราชการ ลองไปดูก่อนก็ได้นะ เซงยัวเขาหายไปและกลับมาพร้อมกับเงินสองล้าน เอกเอะใจหนักกว่าเดิม เขาขอเก็บพระไปวันประกวดก่อนก็ได้ หมวยพาเอกไปกินข้าว เธอโชว์หย่อนพระลงน้ำเพื่อยืนยันว่าเป็นของแท้ เอกเผย คุณพ่อเป็นตำรวจเก่า หมวยใช้เส้นสายโทรถามผู้การจนได้รู้ว่า คุณพ่อเป็นร้อยเอกปลดประจำการจริงๆหมวยจึงจับได้ว่าเอกซื่อจริงๆถึงขั้นซื่อบื้อเลยแหละ เธอจึงรับเป็นธุระให้ภายใต้เงื่อนไขส่วนแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองจับมือกันถือเป็นอันตกลงต่อมาภาพเผยให้เห็นว่าพระสมเด็จองค์นี้มีตำนานสามสิบปีก่อนเฮียรัตสวมพระองค์นี้ไว้ขณะถูกยิงศพไม่มีแผลกระสุนกว่าร้อยนัดในที่เกิดเหตุมีเพียงนัดเดียวที่เจาะเข้าเบ้าตาขวาเสียชีวิตปาฏิหาริย์เป็นที่เลื่องลือแต่ทว่าพระบนคอเฮียรัตได้หายไป เอกยกมือขึ้นหัวขอให้แท้นะท่าน เมื่อวันประกวดมาถึงเซียนพระน้อยใหญ่พากันมารวมตัวหมวยหยิบพระมาให้เอกถ่ายรูปก่อนจะยื่นให้คณะกรรมการกรรมการพูดให้สบายใจสมเด็จวันนี้องค์ที่สิบแล้วน้องไม่นานผลปรากฏว่าเป็นของแท้หมวยกอดเอกด้วยความดีใจผู้ร่วมงานพากันแตกตื่นแต่แล้วเจ้าพ่อสุนทรประธานสมาคมพระเครื่องก็ปรากฏตัวหมวยไม่สบอารมณ์เท่าไหร่สุนทรยื่นนามบัตรให้เอกก่อนที่จะจากไปจากนั้นหมวยก็อาสาที่จะเป็นคนปล่อยพระให้ตกดึกเอกเอาพระมาเก็บไว้กับพ่อเขาพูดด้วยความหวังเราจะรวยกันแล้วนะพ่อหมวยบอกด้วยน้ำเสียงออดอ้อนพระราคาสูงแบบเนี้ยหาคนพร้อมซื้อยากต้องรออีกหน่อยนะเอก เอกเฝ้ามองไลฟ์สดของนางด้วยความหวัง แต่แล้วจู่ๆก็มีข้อความเข้าจากชายปริศนาที่ชื่อว่าวิกเตอร์พระฉันอยู่ไหนไม่นานวิกเตอร์ก็เข้ามาจากข้างหลังพี่แกจับเอกกดพื้นรัวหมัดไม่ยั้งพระสมเด็จอยู่ไหนเอกไม่ตอบ พระพ่อฉันฉันจะไม่ให้แกหรอกพี่โหดหักนิ้วทีละนิ้วงั้นพ่อแกก็เป็นขโมยเอกร้องขอชีวิตโชคยังดีที่เสียงเคาะประตูได้ช่วยชีวิตเอกไว้วิกเตอร์หนีปรากฏว่าคนที่เข้ามาเป็นเฮียเสง พี่แกถามเช่าพระพร้อมทั้งหอบเงินสามสิบล้านมาให้ซึ่งเอกขอไปถามหมวยก่อนแต่หมวยไม่รับสายเอกจึงถอดพระจากคอคุณพ่อมาให้ ถึงอย่างนั้นเสงก็รู้ได้ทันทีว่ามันเป็นคนละองค์คนอย่างเสงถ้าได้เห็นพระแล้วไม่มีทางที่จะหลงพวกเขารู้ตัว นางหมวยแอบสลับพระ เสงบอกให้ติดต่อกลับหลังได้พระคืนก่อนที่จะจากไปเคราะห์ซ้ำกรรมซัดพ่อดันมาสิ้นใจลงเสียอีกณงานศพมีเพียงผู้การมาเป็นแขกในงานหนุ่มใหญ่เผย พ่อหลานเป็นลูกน้องมือดีแต่จู่ๆก็เงียบไปเลยมาเจออีกทีก็เป็นศพไปแล้วซะงั้นผู้การมอบนามบัตรให้ก่อนจะเอ่ยถามถึงพระเครื่อง เอกเริ่มเอะใจเบี่ยงประเด็น คุณลุงบอกมีอะไรก็โทรถามเขาได้นะไม่ต้องเกรงใจ หลังจากนั้นเอกแอบสะกดรอยตามหมวยไปที่คอนโดแต่กาดห้ามเอาไว้ กลับไปเถอะนะไอ้หนุ่มเชื่อฉันเถอะคืนนั้นเอกมองดูไลฟ์สดเซียนหมวยด้วยความแค้นพร้อมทั้งส่งข้อความนัดพบวิกเตอร์เช้าวันใหม่วิกเตอร์ระแวงเอกเอ่ยผมไม่ได้หลอกพี่มาหรอก ผมแค่อยากให้พี่ร่วมมือกับผมตามหาพระ ขายได้เมื่อไหร่แล้วก็เรามาหารกันคนละครึ่งหมวยไม่เคยไปไหนมาไหนคนเดียวปล้นหมวยไม่ง่ายเหมือนปล้นผมหรอกวิกเตอร์พูดด้วยความมั่นใจฉันทำเองคนเดียวได้ชายหนุ่มแย้งแล้วมันจะทันไหมล่ะพี่กว่าจะหาพระเจอพระอาจจะไปอยู่กับคนอื่นแล้วก็เป็นได้ ถึงอย่างนั้นวิกเตอร์ก็ไม่สนใจอยู่ดีเขาลุกขึ้นเอกคว้าแขนพี่โหดไว้ของของผมผมก็มีสิทธิ์เอาคืนหรือเปล่าพี่ ให้ผมไปด้วยนะ วิกเตอร์ไม่ตอบเป็นอันว่าตกลง ต่อมาสองหน่อแต่งตัวมิดชิดพร้อมเริ่มงานแกอยู่ตรงนี้ให้ฉันจัดการคนขับ ถ้าหมวยหนีนายค่อยตามมานะ วิกเตอร์เริ่มปฏิบัติการจี้รถปรากฏว่าหมวยเป็นคนขับรถส่วนคนขับที่แท้จริงอาการสาหัสอยู่ข้างหลังแถมสมเด็จก็ถูกขโมยไปก่อนหน้านี้แล้ววิกเตอร์อยากให้ทิ้งลุงแล้วขับรถออกไปตามหาพวกมันส่วนเอกผู้แสนดีให้พาลุงไปที่โรงพยาบาลก่อน แผนล้มเหลวจบที่ลุงเข้าโรงพยาบาลจับหมวยไว้เค้นข้อมูลวิกเตอร์เปิดลังน้ำแข็งให้เอกดูเอกพูดเสียงแข็ง แกทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงคิดว่าฉันโง่เหรอฮะ แล้วใครเอาพระไปภาพย้อนตอนเกิดเหตุชายปริศนาตัดหน้ารถจากนั้นก็มีชายอีกกลุ่มหนึ่งยิงลุงคนขับฉุดกระชากลากถูกันอยู่พักหนึ่งหมวยเห็นท่าไม่ดีจึงคิดหนีแต่ชายชุดดำจับเธอเอาไว้หมวยกัดอีกฝ่ายเป็นแผลภาพตัดกลับมาหมวยยกมือไหว้ขอโทษฉันไม่รู้จริงๆนะว่าใครเอาพระไปแต่ฉันรู้ว่ามันจะเอาไปขายให้ใคร ซึ่งคนคนนั้นเนี่ยคือเสี่ยไพโรจน์เจ้าของค่ายมวยเพชรยินดีสุดยอดนักสะสมสมเด็จวัดระฆังของเฮียรัตเท่าไหร่เขาก็พร้อมสู้ณค่ายมวยชื่อดัง เสี่ยเผยที่มาของการเป็นนักสะสม เมื่อครั้งอดีตพี่แกเคยถูกลงขันมือสังหารยิงแกไม่เข้ามีเพียงเสื้อเท่านั้นที่เป็นรอยเฮียเปิดกุพระเฮียรัตให้ดูซึ่งขาดองค์สมเด็จอยู่เพียงองค์เดียว จากนั้นเสี่ยให้ดูภาพคนที่จะเอาพระมาปล่อยแต่จู่ๆชายคนนั้นก็ถูกลากขึ้นรถตู้ พวกเขาจึงรีบตามไป ซึ่งคนลักพาตัวไม่ใช่ใครที่ไหนพี่เซ้งพาราไดซ์ ส่วนคนที่มาขายพระชื่อเงาะซึ่งไม่มีสมเด็จหมวยสังเกตเห็นแผลที่แขนหญิงสาวรู้ได้ทันทีว่าเงาะนี่แหละเป็นชายชุดดำ วิกเตอร์หักนิ้วเงาะจนยอมปิปากเงาะเผยผมทำงานหลังร้านให้ป๋าสุนทร ส่วนสมเด็จก็อยู่กับท่านนั่นแหละ และที่จะเอาพระมาปล่อยกับเสี่ยไพโรจน์นั้นเป็นความตั้งใจของเขาเองที่จะเอาเรื่องสมเด็จเป็นข้ออ้างเพื่อเข้าถึงตัวเสี่ยและปล่อยพระองค์อื่นๆเงาะเพียงแค่อยากได้เงินไปประกันตัวลูกชายเท่านั้นหลังจากที่ได้รู้ตัวการทุกคนถึงกับไปไม่เป็นหมวยกับเซ้งเริ่มมีปากเสียงกันยกใหญ่หมวยลำเลิกอดีตเมื่อก่อนสมัยเฮียเซ้งยังเป็นลูกน้องป๋า เสงเคยอ้างชื่อป๋าไปปล่อยพระเก๊ป๋าจึงช่วยเคลียร์ให้แถมยังใจดีเปิดร้านให้อีก ทุกคนแยกย้ายกันกลับไปตั้งหลักเอกถามวิกเตอร์ด้วยความคาใจ ทำไมตอนนั้นพี่ถึงบอกว่าพ่อผมเป็นขโมยล่ะ วิกเตอร์บอกด้วยสีหน้าเรียบเฉยเรื่องบางเรื่องไม่ต้องรู้หรอกส่วนหมวยก็ขอโทษเอกเธอนึกไม่ถึงว่าเรื่องมันจะบานปลายมาขนาดนี้พร้อมทั้งบอกว่าอย่าไปเชื่อใจวิกเตอร์มากนะเอกจึงถามกลับ แล้วฉันจะเชื่อใจเธอได้หรือเปล่าหมวยเงียบไม่ได้ตอบอะไรเช้าวันใหม่ณร้านเช่าพระของเจ้าพ่อสุนทรเอกกับวิกเตอร์บอกป๋าว่าจะเอาพระสมเด็จมาปล่อย ป๋าเล่นใหญ่เคลียร์ลูกค้าทุกคนในร้านเพื่อต้อนรับชายหนุ่มวิกเตอร์เดินผ่านเครื่องตรวจอาวุธปรากฏว่าเครื่องดังการ์ดปล่อยพี่โหดเข้าไปเพราะเห็นว่าเป็นแขก วี ไอ พี เอกยื่นพระให้สุนทรส่อง ป๋าตีว่าเก๋เอกตีเนียนมันจะเก๋ได้ยังไงกันล่ะผมเพิ่งชนะประกวดมานะป๋าบอกหลานน่าจะโดนสลับพระแล้วล่ะ ของดีๆแบบเนี้ยมันต้องอยู่กับคนที่บารมีถึงเท่านั้นล่ะ ที่จะครอบครองได้ ป๋าหยิบถาดสมเด็จให้ดูในนี้มีพระแท้อยู่เพียงองค์เดียว วิกเตอร์ส่งสัญญาณให้ทุกคนเข้ามาตามแผนหมวยกับเซ้งปรากฏตัวหมวยเปิดก่อนนี่พ่อสั่งให้คนมาปล้นพระหนูเหรอ มันตบหนูด้วยนะพ่อ พร้อมทั้งลากตัวเงาะมายืนยันป๋าสุนทรจึงกระทืบเงาะแทนคำขอโทษเขาพูดความในใจที่ป๋าทำลงไปเพราะว่าอยากให้ลูกรู้ว่าวงการเนี้ยมันอันตราย แต่หมวยยืนยันเสียงแข็งหนูอยากทำหนูอยากเป็นเซียน พ่อก็รู้ว่าหนูเก่งคุณพ่อเอ่ยขอโทษที่ไม่รู้ความต้องการของลูกสาวหมวยพูดต่อให้หนูเป็นคนปล่อยสมเด็จเถอะนะและขอคุมร้านนี้ทั้งหมด ชายสูงวัยรับตามคำขอ พ่อลูกสวมกอดกันท่ามกลางความงงงวยของทุกคนเท่ากับว่าหมวยได้หักหลังพวกเขาอีกรอบหนึ่งเซ้งรีบเอ่ยปาก ผมก็มีสิทธิ์ในพระองค์นี้เหมือนกันนะป๋าสุนทรสีหน้าเปลี่ยนฉันเก็บแกมาเลี้ยงจากถังขยะฉันรู้นะว่าตอนนี้ชื่อเสียงแกพังหมดแล้วฝีมือแกตกลงไปเยอะ ป๋าสุนทรนี่แหละจ้างให้เงาะไปปล่อยพระปลอมกับเซ้งแกคิดดูให้ดีนะแกเองใช่ไหมที่เป็นคนเจอสมเด็จคนแรกและปล่อยมันหลุดมือไปเซ้งเหลืออดจึงชักปืนออกมาป๋าท้าทายมาดิจะยิงก็ยิงเลยเอกทนไม่ไหวเอาตัวมากันป๋าพร้อมทั้งยกมือไหว้ อย่าให้ใครต้องมาตายเลยนะพี่ พระดีแค่ไหนก็ช่วยใครไม่ได้หรอกพระสมเด็จเป็นของพ่อผมพ่อผมยังตายได้เลยคิดเหรอว่าพระจะคุ้มครองใครได้ก่อนที่เอกจะลดปืนเสงลงป๋าเสริมเสงลูกรักเราค่อยๆมาคุยกันก็ได้นะทันใดนั้นผู้การเข้ามาพร้อมพวกป๋ารีบออกไปต้อนรับก่อนที่จะบอกให้ทุกคนลดปืนลงผู้การเข้าเรื่องสมเด็จอยู่ไหน สุนทรยื่นหีบให้พร้อมทั้งหยิบพระให้องค์หนึ่งผู้การใช้อำนาจยึดสมเด็จไว้เป็นของกลางแถมยังเผยอีกว่าคนที่ขโมยพระและฆ่าเฮียรัตก็คือพ่อของเอกนั่นแหละสุนทรเล่นลิ้นท่านผู้การผมแก่แล้วองค์นี้ต่างหากครับท่านผู้การไม่ไว้ใจจึงขอเอาไปทั้งถาดป๋าแย้งคดีเฮียรัตน่าจะหมดอายุความแล้วไหมท่านเอาจริงๆท่านมาทำอะไรกันแน่หรือว่าท่านมาปล้นพระท่านหรือเปล่าที่เป็นคนสั่งเก็บเฮียรัตเมื่อความจริงเปิดเผยวิกเตอร์ผลักเอกก่อนที่จะยิงกาดทุกคนในร้านถึงอย่างนั้นวิกเตอร์ก็ถูกกระสุนด้วยเช่นเดียวกันเสงรวบรวมสติเฮือกสุดท้ายชี้ออกไปองค์นั้นของแท้แน่นอนว่าแต่องค์ไหนกันล่ะมีสมเด็จอยู่ตั้งหลายองค์วิกเตอร์ลุกขึ้นพร้อมทั้งใช้ปืนขู่เอกเอาพระมาให้ฉัน ภาพย้อนไปวันที่เฮียรัตถูกเก็บเขามอบสมเด็จให้ลูกชายอมก่อนตาย มือสังหารซึ่งคือพ่อพระเอกพาลูกชายไปฝากกับครอบครัวหนึ่ง ขณะที่มือสังหารมอบสมเด็จให้เด็กน้อยอยู่นั้นคุณพ่อบุญธรรมเกิดทักขึ้นมาว่าสมเด็จแท้หรือเปล่าเนี่ยมือสังหารเกิดเอะใจเก็บพระไว้กับตัวก่อนที่จะส่งเด็กไปเด็กน้อยคนนั้นเติบใหญ่เขาใช้ชื่อว่าวิกเตอร์ วิกเตอร์ตามล้างแค้นให้พ่อและเป็นเขานี่แหละที่สังหารพ่อของพระเอกในคืนที่เอกเอาพระไปให้เสงภาพตัดกลับมาวิกเตอร์พูดเสียงแข็งเอาพระมาให้ฉันเอกไม่ยอมวิกเตอร์เหนี่ยวไกปรากฏว่าปืนยิงไม่ออกพี่โหดพยายามอยู่หลายครั้งเป็นหมวยที่ลุกขึ้นมาปิดชีวิตวิกเตอร์ใช่ครับหมวยก็รอดเหมือนกัน เธอร้องอย่างกับคนเสียสติคุณพ่อคนรอบตัวต้องมาตายก็เพราะพระที่เธอแย่งจากเอกในวันนั้นบัดนี้เธอได้รู้แล้วว่าวงการนี้อันตรายอย่างที่คุณพ่อว่า ด้านเอกนั่งซึมอยู่หลังรถปอเต็กตึงชายหนุ่มคายพระสมเด็จออกมาสรุปว่าพระเอกรอดเพราะเขาอมพระเอาไว้นั่นเองแต่แล้วจู่ๆก็มีสายโทรศัพท์เข้าเสี่ยไพโรจน์โทรถาม สมเด็จอยู่กับน้องใช่ไหมเสี่ยพร้อมเช่านะร้อยล้านเสี่ยก็พร้อมสู้เอาละครับเอกจะเลือกทำความตั้งใจแต่เดิมที่อยากขายพระ หรือจะเลือกเก็บไว้และหนีหายไปเพื่อนๆคิดว่าเอกจะขายไหมลองคอมเมนต์มานะครับสำหรับเรื่อง เดอะ สโตน พระแท้คนเก๊ได้รับคะแนน ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง คะแนนถ้าเพื่อนๆสนใจแล้วก็ลองหาดูได้ที่ Netflix นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องเราหน่อยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ